บริษัทหอมเพียงพอกิจการเพื่อสังคม วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์แปรรูป ซึ่งเป็นไฮไลท์ของบริษัทเราครับ ข้าวโพดราชินีทับทิมสยามอบกรอบฟรีซดรายตรา CornNect ผลิตจากข้าวโพดฝักสด ราชินีทับทิมสยาม ซึ่งเป็นข้าวโพดหวานสีแดงพันธุ์แรกของโลก ได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติปี 2017 ทางเรานำมาแปรรูปซึ่งผ่านกระบวนการอบด้วยอุณหภูมิติดลบ 52 องศา เป็นเวลา 72 ชั่วโมงทำให้ได้ข้าวโพดทับทิมสยามอบกรอบฟรีซดรายซึ่งมีความกรอบหอมหวานธรรมชาติ และที่สำคัญคุณค่าทางโภชนาการยังอยู่ครบ 100% เราไม่ได้ผสมสารใดๆ ก็คือเป็นข้าวโพดสด 100% เลยครับ บรรจุซอง 12 กรัม พกพาสะดวกทานง่าย คุณค่าทางโภชนาการ 100% ครับขอเรียนเชิญมาพบกับผลิตภัณฑ์ของเราที่งาน Thailand Synergy และจะได้รับโปรโมชั่นดีๆ จากเราเรียนเชิญนะครับ